ก็สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ก็มายามตุ้มแล้วครับ ผมก็ใส่ตุ่มไว้อยู่ซี่ครับพี่น้อง ใส่ตุ่มปลาขาวครับสองหลัง ใส่ไว้สองคืนเลยครับมื้อนี้ก็ จะมายามล่ะครับได้สองคืนแล้ว มาลองยามเบิ่งครับ ว่าสิเข้าให้บ่ครับ ใส่ตุ่มปลาขาวครับ สิมานบ่น้องมื้อนี้ก็ไปลองเบิ่งครับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มาลุ้นนำกัน มื้อนี้ น้ำซี่จะได้มาขึ้นครับช่วงนี้ก็น้ำขึ้น ขึ้นน้อยๆนะครับ ซี่ก็ขาวๆเริ่มใสแน่ล่ะครับ กันน้ำใสย่านแต่บ่เข้านั่นแหละ ใสอยู่นี่แหละครับนี่ ตรงนี้ตรงนึงครับ สิมานบ่น้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ มื้อนี้อากาศลมจะได้คือยังวอยๆครับมื้อนี้ลมแห้งจักหน่อยครับ แต่อากาศก็ร้อนเริ่มร้อนแล้วครับ คือบ่ น้ำได้ผู้ขึ้นเนาะครับ เออ ลองเบิ่งครับ คือบ่ หมายบ่เห็นมีเต้นหยังพอโตซั่น เอ้ยบ่มีหยังเลยพี่น้อง ป้าได้บ่มีข้าวตุ่มเลยครับ บ่เข้าครับ คือ ใส่ไว้อยู่นี่แหละจัก ที่หากคือโอ้มองก็ว่า หาสถานที่อย่างดีเลยว่าสิมันสิเข้าบ่เข้าอีกครับ หลังแรกครับ บ่หมาน อันนี้ก็บ่ได้ลงเนาะครับ เอาเสือกโยงขึ้นเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สองครับคือบ่ คือบ่น้อ หลังแรกก็บ่มีหยังเลยครับ บ่ได้พอตัว หลังที่สอง หลังนี้ก็บ่คืออีกอะ หมดละครับ อือ ครับ นี่ ครับ ถึกปลากาครับพี่น้อง โอ้ยบ่มีปลาหยังเขาเลยพี่น้อง เอาปลากาตัวเดียวนี่ดิ้นอยู่ ย่า น่าสิถึกให้หลายๆตัวเนี่ยก็บ่ถึกเนาะพี่น้อง ถึกปลากาตัวเดียวครับ บ่ได้ไปใส่อยู่หม้องลึกๆครับอยู่วังนี่ บ่ได้โยงเสือกลงในวังนี่คือสิถึก พวกปลากา บ่ได้ไปลองเบิ่งครับพี่น้อง ได้หนึ่งตัวครับพี่น้องโอ้ยสุดเนาะ กันถึกได้รุ่นนี้กันได้จาก สี่ห้าตัวก็พอได้ต้มอยู่ครับ จับเอาออกทางง่าเลยคือการแก้ทั้งหมดนะครับมันมีตัวเดียวคนนี้ก็ ดึงออกโอ้ยกันง่าขาดอีกก็ยุ่งเลยแหละ โอ้ยได้ตัวเดียวเขารอ อาจจะได้จากสองสามตัวเนี่ยก็บ่ได้เนาะ นี่พี่น้อง ตุ่ม ลังแรกก็บ่ถือครับ อืม กัน ตุ่มใส่ตุ่มสองลังครับพี่น้อง อ๋อ ได้ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวนี่แหละนั่นอู้ อู้ย เสือกยังมันหลุด ปฏิใส่ไว้ขึ้นเลยครับ เก็บ ตุ่มเลยครับ ผมไปเบิ่งมาเลยโอ้ยหนูกัดง่าครับโอ้ไวครับพี่น้อง เผลอบ่ได้ ไว้ อยู่ลายบ่ได้ง่าขาดหมดครับหนูกัดเลยบ่ได้มาใส่ว่าสิใส่จาก สูตรเหยื่อก็เฮ็ด เฮ็ดละลายสูตรอยู่ครับพี่น้องเฮ็ด เบิ่งว่าสูตรใดมันสิ คืออยู่นี่ มันเข้าปลากาพี่น้องคันเข้าปลากาแล้วปลาขาวบ่เข้าล่ะครับ นี่ก็เหยื่อครับ เป็นปั้นไว้ เป็นเหยื่อขนมปังเนี่ยครับพี่น้องขนมปังที่เขา ทกเบ็ดเด้อครับเหยื่อสำเร็จที่ทกเบ็ดครับ เอามาหนึ่งห้ำครับ มาหนึ่งห้ำแล้วก็ มาตำครับตำใส่ มีกากมะพร้าวกันดีครับพี่น้องกากมะพร้าวที่เขาขูด ปั่นเอาน้ำแล้วก็เอากะทิแล้วก็ เอามาผสมครับมาผสมกับมาใส่ นี่ก็คือที่บอกสูตร ปลาขาวครับ ตอนนี้ก็สิใส่แล้วครับ โอ้หยัดบนลงตัวนี้งาน้อยผมเฮ็ดงาน้อยโพด อืม โอ้ เหยื่อเหยื่อเก่าก็บ่ทันบ่หมดดอกครับ เหยื่อเก่าบ่หมดดอก ยังน้อยๆครับมันหลายอยู่ครับ ก็ ใส่เพิ่มอีกจักหน่อย ตอนนี้ก็สิ ไปโยงใส่หม้องเก่าเนี่ยครับพี่น้องโอ้ก็ได้ตุ่มจากสี่ห้าลังคือสิดีอยู่ครับ ใส่ตุ่มได้เทื่อละโตเฮ็ดจั่งใดสิกินอิ่มครับพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดอีกจากหลังสองหลังอีกอยู่ครับ มันมีแต่ตุ่มน้อย ใส่ก็บ่ค่อยเข้าครับ นี่ครับก็สิ เอาลงหม้องเก่าเนี่ยครับพี่น้อง ลงหม้องเก่า อืม โยงไปเลยครับพี่น้อง บ่ต้องลงดอกครับ นี่ อืมครับ ก็ ตอนนี้ก็สิได้ไปซื้อตะข่ายมาอีกแล้วครับตะข่ายย่างตะข่ายดำเนี่ยครับมาเฮ็ดตุ่ม ใหญ่ส่ำนี้แหละจักสองสามหลังอีกครับ พอได้ใส่จักสี่ห้าหลังก็ ดีไปครับที่ได้ไปยามหลังหนึ่งบ่ถึกก็สิถึกหลังหนึ่งก็ ก็ยังดีกว่ามีน้อยๆเท่านี้ครับ มายามบ่ถึกก็พอแต่เสียเวลาซื่อดอกพี่น้อง นั่นนี่ก็ ยามกันแล้วล่ะครับ ยามตุ่มสองหลังหาหลังแรกบ่ถึก ก็ได้ปลากาตัวเดียวนะครับครับพี่น้องนี่ เอ้ยบ่พอป่นดอกครับพอปิ้ง ครับ ปลากาเข้าแล้วปลาอื่นบ่เข้าดอกครับปลาขาว ก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่ง คลิปยามตุ่มต่อไปอีกเด้อครับพี่น้อง จะหา จะหามาให้พี่น้องเบิ่งอีกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ